ค่ะสำหรับข่าวนี้นะคะเราจะเปลี่ยนมาดูข่าวความสนุกสนานกันบ้างนะคะ น้ำตาอาบแก้มใบเฟิร์นพิมพ์ชนกปล่อยโฮในงานวันเกิด โตขึ้นอีก1 ปีแล้วสำหรับนางเอกดังใบเฟิร์นพิมพ์ชนกวิเศษไพบูลย์ซึ่งวันนี้วันที่ 30 กันยายน 2567 ซึ่งเป็นวันเกิดของเธออายุครบ 32 ปีนั่นเองค่ะ เธอก็ได้พาคุณพ่อคุณแม่ไปทำบุญวันเกิดด้วยกันอย่างอบอุ่น และกลางคืนเพื่อนๆก็แกล้งหลอกสาวใบเฟิร์นว่า มีงานอีเวนต์และเพื่อนทุกคนก็มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ เพื่อที่จะมารวมกันทำเซอร์ไพรส์วันเกิดให้เธอนั่นเองค่ะทำเอาสาวใบเฟิร์นนั้นซึ้งน้ำตาไหลพรากเลยทีเดียว นอกจากนี้เพื่อนรักของสาวใบเฟิร์นอย่างนนท์อินทนนท์ยังได้ทำเซอร์ไพรส์ติดต่อ นักร้องสาวเบอร์ต้นอย่างจ๊ะนงผณีมหาดไทยนะคะ ซึ่งเป็นนักร้องที่ใบเฟิร์นนั้นชอบมากๆ มาร้องเพลงในวันเกิดให้กับสาวใบเฟิร์นอีกด้วย บอกเลยค่ะว่างานนี้ทำให้เห็นว่าทุกๆคนนั้นรักสาวใบเฟิร์นกันอย่างมาก และเป็นงานวันเกิดที่ทั้งสนุกมันมีความสุขเฮฮาตลกและซึ้งครบรสจริงๆเลยค่ะ ค่ะก็ผ่านไปอีก1 ปีนะคะสำหรับสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกในปีนี้เธอก็อายุครบ 32 ปีแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าปีนี้เธอจะไม่มีแฟนหนุ่มอยู่เคียงข้างในงานวันเกิด แต่ก็มีเพื่อนๆพี่น้องที่รักเธอมากมายมารวมกันทำเซอร์ไพรส์ให้กับเธอในวันเกิด ซึ่งก็สร้างเสียงฮือฮาสนุกสนาน มันสนุกสุดเหวี่ยงให้เธอได้นะคะ ไม่แพ้กับปีก่อนๆที่เธอยังมีแฟนอยู่นะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกด้วยนะคะ ที่มีเพื่อนๆมากมายมาแสดงความยินดี แล้วก็ทำให้เธอนั้นมีความสุขและยิ้มได้อีกครั้งค่ะ เราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยนะคะ